สวัสดีครับ ผมเล็กเชยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในวิดีโอตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเกี่ยวเรื่องของการ ใช้งานพวก referencing variable นะครับ reference variable คือตัวแปรแบบอ้างอิงนะครับ ก็คืออยากให้เรารู้จักลักษณะการทำงานมันเพื่อที่เวลาเขียนโปรแกรมเนี่ยจะได้ไม่ผิดพลาดกันนะครับ ผมเขียนคอมเมนต์ตรงนี้แล้วกันนะครับ reference variable นะครับ ผมหมายตัวนี้นะฮะ เอาล่ะ เราเริ่มในการสร้างคลาสขึ้นมานะครับ ก็ผมพิมพ์คลาสนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า simple class แล้วกันนะครับจากนั้นก็ประกาศตัวแปรครับ ชื่อ string แล้วกันนะครับ เป็น string นะ ต่อนะครับ ผมทำการสร้างตัวแปร constant นะครับ let var 1นะครับ แล้วก็ simple นะครับ class นะครับ เท่ากับนะครับ simple class นะครับ โอเค ก็ initial ปกตินะฮะ แล้วก็ทำการ พิมพ์ var นะครับ var 2นะครับ แล้วก็ simple class นะครับ เหมือนกันนะครับ เท่ากับ var 1นะครับ เอาล่ะ พูดง่ายผมพยายามจะลิงก์นะครับตัวแปรนะครับ 2 ตัวนี้ ซึ่งตัวแปรของคลาสเนี่ย มัน default มันจะเป็นลักษณะ reference นะครับ ก็คือพูดง่ายมันจะลิงก์ไปที่ object ตัวเดียวกัน ตัวแปรเนี่ยมันจะชี้ไปที่ object ตัวเดียวกัน ซึ่งประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือนะครับ ถ้าเกิดผมทำการนะครับ เขียนแบบนี้นะ var 1นะครับ string นะครับ ผมน่าจะพิมพ์อะไรผิดป่ะ auto completion ไม่ขึ้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมพิมพ์ไปก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ นะครับ โอเคนะครับ ผมรู้สึก auto completion ไม่ขึ้นนะเนี่ยโอเค ผมพิมพ์นี้ผิดครับ แป๊บหนึ่งครับ โอเค พิมพ์ผิดยาวนะ simple นะ simple โอเค ขึ้นละนะครับ ขึ้นละนะครับ อันนี้ก็ นะครับผมขออนุญาตแก้เป็น 555 ก่อนแล้วกันนะ อันนี้ก็จะเห็นว่า var 1เป็น 55 ละ อันนี้มันจะดู var 2นะฮะว่ามันเปลี่ยนแปลงตามไหมนะครับ ก็ใช้ print ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ var 2นะครับ ก็จะเห็นว่าผมเรียก string ก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่า var 2นะฮะ ก็จะเปลี่ยนแปลงตามเป็น 555 ด้วย ก็พูดง่ายอะไรที่กระทำใน var 1นะครับ var 2ก็จะรับผลกระทบไปด้วย เนื่องจากมันอ้างซึ่งกันและกันนะครับ เป็นเชิงแบบ reference นะครับ เอาละคราวนี้เรามาดูกรณีแบบที่ไม่ใช่ reference มาก ก็คือเป็นพวกตัวแปร struct นะครับ ผมทำการสร้างคลาสขึ้นมานะครับ แล้วก็ another นะครับ class เคสนี้ไม่ต้องสับหรอกนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ var นะครับ เล็กครับ cg เล็กนะครับ แล้วก็ทำการ initial นะครับ cg เล็ก นะครับ ก็ในเคสนี้ auto completion มันยังโง่ๆอยู่ ผมขออนุญาตก๊อปมาแล้วกันนะครับ โอเคครับ หลังนั้นนะครับผมก็ทำการพิมพ์ต่อนะครับ var 3นะครับ แล้วก็ another นะครับ เท่ากับ another นะครับ เอาละในเคสนี้ก็ var แล้วก็ rect เท่ากับ var 3นะครับ dot rect นะฮะ ก็พูดง่ายผมต้องการจะ assign นะครับ ตัวแปรตัวนี้มาจาก construct นะ นี่คือตัวแปร construct นะครับ ซึ่งมัน construct เป็นยังไงนะฮะแล้วพอทีไม่ใช่ construct struct นะฮะ struct สะกดงี้นะครับ ซึ่ง struct มันเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันมองว่ามันคล้ายๆคลาสแล้วกัน แต่เพียงแค่ว่า มันอาจจะไม่ใช่เชิง reference นะครับ ซึ่งในเคสนี้เราจะดูว่ามันไม่ reference ยังไง ตัวอย่างเช่น ผมลองแก้ข้อมูลนะครับใน rect.size นะฮะ แล้วก็ width นะครับ เป็นคำว่า 200 ดูนะครับ ไอตัวนี้จะเป็นตัว cg rect นะฮะ จะเป็นค่าที่ใช้ในการเก็บนะครับ เขาเรียกว่า ข้อมูลของ เขาเรียกว่าไงเนี่ย ข้อมูลของพื้นที่แล้วกันของเรียกพื้นที่ ซึ่งก็จะมี แกน x แกน y มี width แล้วก็มี height เคสนี้ผมลองทำการเปลี่ยนแปลงค่า width ดูนะครับ ของตัวเนี้ยจาก 100 เป็น 200 ดูซิว่าผมเปลี่ยนแปลงผ่านตัวแปร rect ตัวนี้จะกระทบกับตัวแปร rect ที่อยู่ใน var 3หรือเปล่านะครับ ในเคสนี้ผมก็ง่ายๆครับ ก็พิมพ์ var 3 rect เข้าไปเลยก็ได้นะครับ เอาล่ะผมพิมพ์ไปแล้ว ก็จะเห็นว่า ตัว debug นะครับ จะโชว์ผลลัพธ์ว่าตัว width เนี่ยมันไม่ได้ทำการ vary นะครับ เปลี่ยนเป็น 200 นะครับ ตามที่เราแก้ไขนะครับ ตัว rect ที่อยู่ใน นะครับของตัวแปร rect ธรรมดานะครับ เพราะว่าในเคสนี้มันเป็น construct มันไม่อ้างถึงกัน ไม่เหมือนด้านบนที่มันอ้างถึงกันนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ค่าที่อยู่ในตัวแปรของเขาเรียกว่า rect ของตัว variable 3นี่เป็นคลาสเนี่ย ก็ใช้วิธีการง่ายๆแบบนี้ครับ rect 3 แล้วก็ rect นะครับ dot size แล้วก็ width นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ ก็ใส่เข้าไปสัก 300 แล้วกันนะ333 ก็ได้เพราะนั้นผมก็ลองอีกครั้งนะครับว่าค่าเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ อันนี้ผมพิมพ์ผิดหรือเปล่านะครับ อ๋อดีมันไม่ใช่ string นะครับ โอเค ก็จะเห็นว่าเปลี่ยนแปลงตามละนะครับพูดง่ายๆเวลาคุณต้องการจะเปลี่ยนแปลง access ตัว construct อะไรที่อยู่ในตัว object นะในตัวแปรของ class นะครับ คุณก็ ต้องทำการ dot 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 อย่างเงี้ยต่อเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆนะครับ เอาละนะครับ VO อันตอนนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะจะสั้นๆ แต่จะดูงงๆนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราไม่รู้จักตัวแปร reference ก็อาจจะต้องลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมถ้ายังงงๆอยู่นะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับคนที่มีคำถามนะครับและอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมเปิดกลุ่มเอาไว้นะครับ ชื่อว่า Code Mobile Developers นะครับโอเคนี้คุณสามารถ ขอจอยเข้ามาในกลุ่ม ได้นะครับ โอเคครับ